พี่คนนี้บอกว่าอยากให้ส้มกินยำส้มโอจัดให้แล้วนะคะ ครั้งแรกกับการทำยำส้มโอส้มไม่เคยทำเลยปลากรอบใส่กุ้งแห้ง
แต่แซ่บเยอะ
ใส่
อืม
เม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วย
เป็นตาแซ่บอยู่ด้วยครับเนี่ย
แล้วก็ใส่หอมด้วยนี่ค่ะ
มาแล้วครับแซ่บๆน้องกันนะครับ
ไปค่ะ
อร่อยดีเนี่ย
หวานหวานเค็มเค็ม
ทำทำเธอทำครั้งแรกครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรกไม่เคยทำแล้วก็ยังไม่เคยกินด้วยจะบอกให้อืมทำไมกินเข้าไปแล้วมันสดชื่นดีอะ
อร่อยอร่อยนะ อืมแซ่บๆด้วยครับ
เข้มข้นเนาะ
อืม
อร่อยมากใบนี้หอมมากสาระแหน่อืมยำส้มโอก็อร่อยเหมือนกันเนาะ
เพิ่งเคยกินเหรอ
อืมเพิ่งเคยกินไม่เคยกินเลย
อืมอร่อยดีเนาะ
มีพริกสดด้วยเนี่ยใส่ทั้งพริกสดพริกป่นส้มโอมันจะมีความเปรี้ยวๆหวานๆด้วย
มันเข้ากันดีเนาะอร่อยอ่ะ
อันนี้ใช้กุ้งอย่างดีเลยนะเนี่ย กุ้งในท็อป สีสวยน่ากินมาก
กุ้งในท็อปอะไรเราก็คิดว่ากุ้งตามตลาด ตัวใหญ่เนาะสีสวย
หวานด้วย เป็นไง อร่อยมาก
อร่อย
ทำขายได้เลยไหมเนี่ย
อืมเปิดร้านเลยอะ
อันนี้อะไรอ่ะ อืม ก้าน
เปิดร้านเลยคนติดเต็ม
<laughs> ครั้งแรกกับการลองทำยำส้มโอแล้วกินยำส้มโอครั้งแรก กับฝีมือตัวเองอร่อยมากทุกคน หมดไปแล้วนะคะ วันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ